โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ บริหารงานโดย ท่านอธิการินีดอมินิก กิจเจริญ เรียนรู้อย่างเบิกบาน รู้จักศักยภาพของตน และต้องใช้ศักยภาพนั้นอย่างเต็มที่ ถือเป็นหลักชัยของเด็กเซนต์ฟรังซิส ปรัชญาการศึกษา มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ คติพจน์ ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน วิสัยทัศน์ บุคคลแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ยั่งยืนวัฒนธรรมไทย รักห่วงใยสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่อนาคต เอกลักษณ์โรงเรียน ชุมชนแห่งรักและเมตตา อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตแห่งรักและเมตตา สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว แผนกปฐมวัยโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ มีนโยบายและแนวทางการพัฒนาผู้เรียนและระบบการเรียน เน้นให้เด็กรู้จักคิด เล่นเป็น ควบคุมอารมณ์ได้ และมีพัฒนาการสมวัย เต็มตามศักยภาพของตน นำแนวคิดเรื่องพหุปัญญา และการสอนแบบใช้สมองเป็นฐาน มาผสมผสานและประยุกต์ในการพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน แบบโครงงานโดยใช้วรรณกรรมเป็นฐาน และการเรียนรู้ที่เป็นแบบเฉพาะของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ ในห้องศูนย์โลกอัจฉริยะ ห้อง Creative Reading ห้องคอมพิวเตอร์ระบบสัมผัสจอ การเรียนภาษาอังกฤษโดยครูต่างชาติ ซึ่งทำให้เด็กเกิดทักษะการคิด จากการลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดเป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืน กำหนดการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ของนักเรียนระดับชั้นประถมวัยปีที่ 2 และระดับชั้นประถมวัยปีที่ 3 จะเปิดเรียนในวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 ซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงวันเปิดภาคเรียน ท่านผู้ปกครองสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของโรงเรียนค่ะ การแต่งกาย ตัวอย่างการแต่งกายในเครื่องแบบต่างๆ การแต่งกายชุดนักเรียน การแต่งกายชุดพละ การแต่งกายชุดนอน ทรงผมของเด็กผู้หญิง ถักเปียสองข้าง พร้อมติดโบสีขาว ทรงผมของเด็กผู้ชาย ตัดผมรองทรงสั้นค่ะ อุปกรณ์ส่วนตัวที่นักเรียนจะต้องจัดเตรียมมามีดังนี้ กระติกน้ำดื่มแบบมีสายคล้องคอ กระดาษทิชชู่หรือผ้าเช็ดหน้า ชุดสำรอง 1-2 ชุด นมของนักเรียน 1-2 กล่อง หน้ากากอนามัย ชุดเครื่องนอน รองเท้าแตะที่สะดวกในการสวมใส่ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง เขียนชื่อเด็กไว้ที่สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว เพื่อป้องกันการสูญหายค่ะ การรับส่งนักเรียน การรับส่งนักเรียนในช่วงเช้า ประตูโรงเรียนจะเปิดในเวลา 6:30 น.ถึง 8:45 น.ค่ะ ท่านผู้ปกครองสามารถวนรถเข้ามาส่งนักเรียนได้ โดยจะมีคุณครูคอยรับนักเรียนด้านหน้าอาคารเรียนค่ะ กรณีท่านผู้ปกครองเดินมาส่งนักเรียน ให้ท่านผู้ปกครองส่งนักเรียนตามจุดที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ค่ะ การรับส่งนักเรียนในช่วงบ่าย ประตูโรงเรียนจะเปิดในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16:30 น.ค่ะ สำหรับท่านผู้ปกครองที่รับบุตรหลานของท่านโดยการวนรถ ให้ท่านผู้ปกครองชูบัตรรับนักเรียนทุกครั้ง เพื่อให้คุณครูประกาศเรียกชื่อนักเรียน และคุณครูประจำชั้นจะนำนักเรียนมาส่งให้ท่านผู้ปกครองที่รถของท่าน กรณีท่านผู้ปกครองที่เดินมารับนักเรียน ให้ท่านผู้ปกครองวางบัตรรับนักเรียนลงในตะกร้าที่คุณครูจัดเตรียมไว้ก่อนเวลาเลิกเรียน 30 นาทีค่ะ มาตรการการรักษาความปลอดภัย และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่าน ทางโรงเรียนขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ปฏิบัติตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยดังนี้ 1. ไม่อนุญาตให้ท่านผู้ปกครองและบุคคลภายนอกเข้ามาภายในอาคารเรียน 2. ทุกครั้งที่มารับนักเรียนต้องนำบัตรรับส่งของโรงเรียนมารับบุตรหลานของท่านทุกครั้ง หากลืมนำบัตรมาสามารถใช้บัตรประชาชนเพื่อติดต่อรับนักเรียนได้ 3. หากไม่สามารถมารับนักเรียนได้ด้วยตนเอง ให้โทรศัพท์แจ้งประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนที่เบอร์ 02 980 8522 สำหรับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนจะมีจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และเจลล้างมือที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ตามจุดบริการต่างๆ ก่อนเข้าอาคารเรียนทุกวัน และทางโรงเรียนนั้นได้มีการทำความสะอาดห้องเรียนและของเล่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ไว้วางใจในโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์แผนกปฐมวัย ทางโรงเรียนจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีที่สุด อย่าลืมนะคะ รักษาระยะห่าง ใส่หน้ากากอนามัย ไม่ไปในพื้นที่แออัด หมั่นล้างมือ ดูแลสุขภาพห่างไกลโควิด เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอพระอวยพรทุกท่านค่ะ